สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิงลมจอมซนแล้วก็เพจของหมูโหน่งพันไม้อ่างทองด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงในเรื่องของชิ้นตานะครับ ชิ้นตาแบบนี้นะครับรากยาวแบบนี้นะครับชำแบบไม่เน่านะครับ ชิ้นตา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หนอนเนี่ยไม่กินเลยนะครับ ผมทำยังไงนะครับ เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังฟังปะ ถ้าฟังอย่าลืมนะกดไลค์ผมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็นะครับก่อนอื่นผมจะบอกเลยว่าชิ้นตาเนี่ยตัดมานะครับ ชิ้นยิ่งใหญ่ยิ่งดีครับ เนื้อที่นะครับ เนื่องจากการถ้าน้องเน่านะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมทำผมจะทำไม่เน่านะครับ ที่เน่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ในเรื่องของ อ่าวัตถุที่มันสารเคมีบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องเอาเข้ามาช่วยนะครับเพื่อนๆ นะสำคัญเลยนะครับ แล้วก็ อย่างแรกต้องใช้กันลานะครับกันลาไปซื้อตามร้านต้นไม้ได้นะครับ ขวดละ ห้าสิบหกสิบ บาทนะครับ ร้อนมากเลยเหงื่อแตกพักนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ ซื้อ บี หนึ่ง นะครับ บี หนึ่ง คือน้ำยาเร่งราก นะครับ แล้วก็แช่ไว้นะครับ ประมาณ สามสิบ นาทีตามรูปเลยเดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูนะครับ ก็ถ้าไปเปิดดูย้อนๆนะครับ ที่ผมแช่แช่ไว้ สามสิบ นาทีนะครับ เสร็จแล้วขึ้นมานะครับ ตากทาปูนให้แห้งนะครับ แห้งเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการปรุงดินนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูว่าผมปรุงดินยังไงไปดูกันเลยครับ การปรุงดินนะครับ ผมก็จะได้สไตล์ประมาณที่ว่าอุณหภูมินะครับ คงที่นะครับหนึ่งที่ผมใช้ก็คือเม็ดเพอร์ไลท์นะครับเพอร์ไลท์เนี่ยนะครับมันจะช่วยซับน้ำได้ดีนะครับ คุมอุณหภูมิได้ดีนะครับ ต่อไปผมก็จะใช้หินภูเขาไฟเม็ดเล็กนะครับ เม็ดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ peat moss นะครับ peat moss นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผสมเขาคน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 เนี่ยครับให้เท่ากันเลย พอเสร็จแล้วนะครับ ก็รอ เอาน้ำยานะครับกันลานะครับ อย่างนี้นะฉีดพรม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 แล้วก็เขาเขาเขาฉีดพรมพรมพรมเขาเขาเขานะครับ ให้ช่ำๆนิดนึงแล้วก็ให้มันทั่วเลยนะครับ เนื่องจาก เวลาเราอบเขาเนี่ยมันจะเป็นเชื้อราขึ้นนะครับ แล้วคราวนี้มันจะทำให้นะครับ น้องอ่ะนะฮะ น้องไม่ปลอดภัยนะครับ เป็นเชื้อราแล้วมันก็จะกินกินกินชิ้นตาเราจนเน่านะครับ อันนี้ที่เป็น นี่คือปูนนะครับ ไม่ไม่ใช่น้องเสียนะครับ ปูนปูนทานะครับ ปูนทากันลาเคลือบไว้อีกหนึ่งชั้นนะครับ เพื่อเวลาลาจะมากินมันก็จะโดนชิ้นปูนก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ เอาชิ้นตาวางแบบนี้แบบนี้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็กบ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 นะครับ กบให้ประมาณ หนึ่งเซนนะครับ กบให้ชิ้นตามิดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จแล้วเราก็เอาพอกบเสร็จแล้วใช่ไหมอย่างนี้นะ ผมก็ peat moss เนี่ยไอ้ sphagnum moss sphagnum moss เนี่ยนะครับโปะอย่างนี้ไปทั่วเลยนะครับ เสร็จแล้วก็รออบไว้ ผมอบตั้งแต่วันที่นะครับ ยี่สิบหกกคนะครับ ผมเขียนไว้เห็นปะ เป็นเวลา ยี่สิบ กว่าวันนะฮะ ก็รากก็งอกมาแบบนี้เลยกำลังจะแตกตานะครับ ตาแทบแตกแล้วนะฮะ นี่เห็นไหมครับ นี่เราก็เอามาลงต่อไปเสร็จแล้วเราได้เสร็จเราก็จะมาลงหินภูเขาไฟนะครับ แบบนี้นะครับ หินภูเขาไฟแล้วก็สแฟกนัมมอสโรยเห็นไหมฮะ นี่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็รอให้เขาแทงใบนั่นเองนะครับ นี่คือถือว่าจบในการที่ ชำชิ้นตานั่นเองนะครับ นะ การชำเป็นแบบไหนการเพาะอบเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ใส่ถุงใหญ่ครับ มัดถุงให้แน่นนะครับ นี่ผมตัดฉีกขาดเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไงกันบ้างครับทุกคนหลังจากที่ให้ดูวิดีโอไปแล้วนะครับ เข้าใจกันไหมครับ นะ ก็ทำตามที่วิดีโอผมนะครับ ที่ผมแนะนำไปนะครับ ตาก็จะได้มา จุกๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ น้องจะแทงมารับรองได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าใครนะครับกด อ่าเข้าใจแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เมื่อคุณเห็นเพจนี้แล้วนะครับ ก็ผมจะทำไปเรื่อยๆครับ ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆใครน้องใหม่หรือคนใหม่ที่จะเริ่มที่เพิ่งจะเริ่มเนี่ย ถ้าเห็นแบบนี้นะครับ ก็ เป็นแนวทางที่ดีด้วยนะ เพราะตอนที่ผมทำเองเนี่ย ผม ผมข้างที่ไม่มีใครให้ปรึกษาเลย ผมทำเองล้วนๆเลยคิดเองเลยนะครับ แล้วก็ดูไปด้วยอะไรไปด้วยศึกษาไปนะครับ จนเนี่ยเจอพบสูตรแล้วก็สูตรสำเร็จแล้วนะครับ ก็ถ้าได้ประโยชน์อะไรก็ติดตามแล้วก็ลองเอาไปทำดูนะครับเพื่อนๆสำหรับนี้เดี๋ยวผมก็ลงไปปลูกก่อนนะครับ สามสิบตาอ๋อตอนนี้เพชรเจ็ดสีกำลังมาแรงเลย บ๊ายบาย สวัสดีครับ จุ๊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